สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับที่เป็น FC ของทรัพย์ศิริ Online นะฮะใครที่เล่นสายแฮนด์เดี่ยวนะนี่มีให้ตัวหนึ่งสวยมากเลยตัวนี้นะฮะเป็นชินไดว่าซอฟ ซอฟเนี่ยเรียกได้ว่าคำว่า soft ก็คือลานดึงเบานะฮะดึงเบาน้ำหนักเบานะตัวนี้2จังหวะ24 ซีซีนะครับ สภาพเครื่องนี่เรียกได้ว่าใหม่มากนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเลยเดี๋ยวดู เชือกนะสีเชือกดูอะไรพวกนี้นะฮะ น้ำหนัก4กิโลกว่าไม่หนักแล้วก็ดึงเบานะฮะดูสีเชือกครับ เนี่ยอุ้ยเครื่องแน่นปึกเลยเอา 3,800 ลมส่งนะลองโชว์สตาร์ทโชว์หน่อยดิให้เป็นมิ่งขวัญหน่อยดิ ว้ายเอาแล้วเร่งครับรอบจัดมากเลยนะครับ รอบจัดมากเลย ถ้าฟังจากตอนนี้น่าจะ12,000เศษ นี่ชินไดว่าซอฟตัวนี้เอา 3,800 ลมส่งนะครับของแถมมีใบมีดกับสายสะพายเท่านั้นนะครับ นี่เพราะที่เหลือมาครบหมดแล้ว สวยนะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะที่ยกขึ้นแล้วดึงสตาร์ทดิ ยกเครื่อง เบาเบาไหม ดึงดู เห็นไหม เล่นง่ายนะครับดูหางนะครับ เร่งดูครับ โอเค ใครที่ชื่นชอบแฮนด์เดี่ยวนะครับมีมา1ตัวนะครับ 3,800 รวมส่งนะครับประกันให้ท่าน100 วัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับเลยดูเนี่ยดูน็อตท่อเนี่ยเดี๋ยวหาว่าโม้เห็นไหมครับยังสีทองอยู่เลยนะครับใครที่ชอบเครื่องที่แบบใหม่ๆสดๆนะแบบไม่ต้องใช้งานมาน้อยอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ไม่น่าผิดหวังครับ สวัสดีครับ